การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกำพล นามเพ็ง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาวแห่วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ประวัติส่วนตัว นายกำพล นามเพ็ง เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สี่เก้าหก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ระดับการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โรงเรียนสาวแหวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลสาวแห อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน นำการบริหารงานโดยผู้อำนวยการกำพล นามเพ็ง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนสาวแหวิทยา นักเรียนได้รับการพัฒนาเป็นคนดี มีปัญญา พร้อมตอบแทนผู้มีพระคุณ แทนคุณแผ่นดินอย่างภาคภูมิ คำขวัญของโรงเรียน มีความรู้ คู่คุณธรรม นำสู่สากล สีประจำโรงเรียน สีเหลือง หมายถึงคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สีแดงหมายถึง ปัญญาที่ฉลาด ความรู้ที่หลากหลาย อัตลักษณ์ของโรงเรียน งามกาย งามใจ งามมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์สดใส สุขอนามัยดี รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามองค์ประกอบตัวชี้วัด การบริหารการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ด้านความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการ โดยมีโครงการการแก้ไขปัญหานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีการส่งเสริมสนับสนุน สร้างความตระหนัก และให้ความรู้แก่ครู ในการพัฒนาการอ่านและการเขียน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ร่วมประชุม พี แอล ซี วางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ในการพัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียน โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ และทดสอบการประเมินการอ่านและการเขียน จากการดำเนินงานตามกระบวนการข้างต้น ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนสาวแหวิทยา มีความสามารถและทักษะในการอ่านและการเขียน ดังนี้ หนึ่ง ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยรวมทุกด้านอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดแปด สอง ผลการทดสอบ เอ็น ที ด้านความสามารถด้านภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่ สาม ผลการทดสอบ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียนอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสี่สอง สี่ ผลการทดสอบ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียนอยู่ที่ หกสิบสามจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่สอง ด้านผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เพื่อร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมร่วมกับเครือข่ายภายนอกระดับโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนองฮี และร่วมประชุมกับเครือข่ายภายนอกระดับโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายผู้อำนวยการสถานศึกษาบรรจุใหม่ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง มีการร่วมดำเนินการเผยแพร่ผลงาน รางวัล โดยประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น ไลน์ หรือ Facebook ตัวชี้วัดที่สาม ด้านผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง มีการร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สาม มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ สี่ มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ห้า จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน หก มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานโดยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย เจ็ด จัดให้มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน จากการดำเนินงานตามกระบวนการข้างต้น ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนสาวแหวิทยา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนใน ห้า กลุ่มสาระหลัก ระดับ สาม ขึ้นไป ดังนี้ หนึ่ง ผลการเรียนเฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก วิชาภาษาไทย ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเก้า วิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ดสี่ วิชาวิทยาศาสตร์ ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง วิชาสังคมศึกษา ร้อยละ หกสิบแปดจุดห้าหนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษ ร้อยละ หกสิบจุดหนึ่งแปด สอง ผลการเรียนเฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วิชาภาษาไทย ร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าสี่ วิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก วิชาวิทยาศาสตร์ ร้อยละ สามสิบห้าจุดสองเก้า วิชาสังคมศึกษา ร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าสาม วิชาภาษาอังกฤษ ร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าสี่ ตัวชี้วัดที่ สี่ ด้านการบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากร และการลงทุนจากภาคีเครือข่าย หรือภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ได้ดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี สอง มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา สาม มีการดำเนินงานตามระเบียบพัสดุ สี่ มีการดำเนินงานตรวจสอบภายในสถานศึกษา ห้า มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น การระดมทุนเพื่อปรับปรุงโรงอาหาร การระดมทุนเพื่อปูกระเบื้องห้องเรียน การระดมทรัพยากรผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนสาวแห่วิทยา ตัวชี้วัดที่ ห้า ด้านการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการจัดทำแผนงาน โครงการที่จะส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผล นำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติ ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ได้ดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล หก ประการ ดังนี้ หนึ่ง หลักนิติธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสาวแห่วิทยา ไม่ถูกดำเนินการทางวินัย ประพฤติปฏิบัติตนตามกฎหมาย กฎระเบียบต่างๆ สอง หลักคุณธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสาวแห่วิทยา ยึดมั่น ยึดถือในคุณธรรม ความดีงาม รวมถึงมีความซื่อสัตย์จริงใจ และยึดมั่นในความสุจริต เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สาม หลักความโปร่งใส ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสาวแห่วิทยา ปฏิบัติตามหลักการที่ควรจะเป็น ทำงานด้วยความถูกต้อง ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ รวมทั้งการให้และรับข้อมูลที่เป็นจริงตรงไปตรงมา สี่ หลักการมีส่วนร่วม โรงเรียนสาวแห่วิทยาได้เปิดโอกาสให้บุคคลที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ รวมทั้งการเปิดรับฟังความคิดเห็น เพื่อรับคำแนะนำ มาร่วมวางแผนและปฏิบัติ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ห้า หลักความรับผิดชอบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสาวแห่วิทยา มีความรับผิดชอบในงานของตน มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง รวมถึงการตระหนักและสำนึกในสิทธิและหน้าที่ หก หลักความคุ้มค่า โรงเรียนสาวแห่วิทยา มีการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ด้านการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ได้ดำเนินงานดังนี้ มีการประชุมวางแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีการเข้าร่วมกิจกรรมระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สอง กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ สาม กิจกรรมวันเข้าพรรษา สี่ กิจกรรมงานบุญผะเหวด ห้า กิจกรรมประเพณีประจำปีเสงกลอง หก กิจกรรมทอดกฐินสามัคคี เจ็ด กิจกรรมรักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดิน แปด กิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลก เก้า กิจกรรมติดตามการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ ดี แอล ที วี เยี่ยมบ้านนักเรียน สิบ กิจกรรมปรับปรุงอาคารโรงอาหาร ตัวชี้วัดที่ แปด ด้านอัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน หนึ่ง มีการประชุมวางแผนการรับนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง มีการสำรวจข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน และจัดทำแผนการรับนักเรียน สาม มีการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้อย่างจริงจัง และทำงานเชิงรุกด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น จัดทำสัมมโนนักเรียน เพื่อเก็บข้อมูลจำนวนนักเรียน เพื่อวางแผนการรับนักเรียน การประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนโดยตรงกับผู้ปกครองที่มีนักเรียนในวัยเรียน ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนผ่านเสียงตามสายในหมู่บ้าน โดยขอความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่บริการช่วยประชาสัมพันธ์ การปรับปรุงอาคารสถานที่และปรับภูมิทัศน์เพื่อกระตุ้นให้ผู้ปกครองนำเด็กเข้าเรียน สี่ มีการแจ้งผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์และยอมรับต่อหน่วยงานต้นสังกัด ห้า มีการติดตามผลประเมินผลการรับนักเรียน หก มีการรายงานผลอย่างเป็นระบบ เจ็ด มีการนำผลรายงานการดำเนินงานไปหาแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานต่อไป ซึ่งผลการดำเนินงานแผนการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายละเอียดดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แผนการรับนักเรียน ยี่สิบสอง คน หนึ่ง ห้องเรียน เข้าเรียน ยี่สิบสอง คน หนึ่ง ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เก้า ด้านอัตราการศึกษาต่อของนักเรียน หนึ่ง กระบวนการดำเนินงานจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อไม่ให้มีการออกกลางคัน มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาต่อให้กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เช่น กิจกรรมแนะแนวในโรงเรียน และกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อจากสถาบันอื่นๆ สองผลที่เกิดจากการดำเนินงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาต่อ ทำให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีอัตราการศึกษาต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบห้า คน สรุปอัตราศึกษาต่อดังนี้ ศึกษาต่อโรงเรียนเดิม สี่ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ศึกษาต่อโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสามสาม ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด สอง อัตราการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบ คน สรุปอัตราการศึกษาต่อดังนี้ ศึกษาต่อระดับสายสามัญ สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ตัวชี้วัดที่สิบ ด้านผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประชุมร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการนำรูปแบบ พี ดี ซี เอ บวกสาม มาใช้ในการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง ประชุม พี แอล ซี ร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการหาวิธีการดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สอง วางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ออนไซต์ เรียนที่โรงเรียนในพื้นที่ปลอดภัย ภายใต้เงื่อนไขสบค จังหวัด ออนแอร์ เรียนที่บ้าน ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ใช้สื่อของ ดี แอล ที วี ออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชัน สาม จัดทำโครงการอิ่มท้องสมองดีวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนรู้จักการปลูกผักสวนครัวไว้ทานเอง ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการบริหารงานทั้ง สิบ ตัวชี้วัด ทำให้โรงเรียนสาวแห่วิทยา เกิดการพัฒนาอย่างมีทิศทาง และประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้